คุณเคยรู้สึกตื่นเต้นหรือตื่นกลัวจนลนไปหมดบ้างไหมคะ ใจเต้นแรง มือเปียกเหงื่อชื้นไปหมด จู่ๆความตึงเครียดก็แผ่คลุมไปทั่วทั้งหน้า สันกราม อก ไหล่ ตึง ตาค้างแข็ง แถมในท้องก็ยังรู้สึกหน่วงแปลกๆ บางทีคุณอาจกำลังเผชิญหน้ากับใครบางคนอยู่ บางทีคุณอาจต้องเจรจาเรื่องสำคัญที่มีผลกระทบในวงกว้าง หรือบางทีพูดจริงๆนะ อาจจะเป็นตอนที่คุณอยู่ต่อหน้าคนที่คุณแอบชอบ แล้วคุณก็ทำตัวไม่ถูกเลยก็ได้ สวัสดีค่ะ ณัฐอยู่ดีๆ ดูแลอารมณ์ จัดการตัวเองในชีวิตประจำวันค่ะ จริงอยู่ว่าการดูแลตัวเองตามปกติแล้ว เราจะต้องใช้เวลานับเดือนนับปีกว่าจะเห็นความก้าวหน้าหรือว่าเห็นผลลัพธ์ชัดเจนใช่ไหมคะ แต่ว่าในความเป็นจริงบางครั้งมันอาจจะเป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆไม่กี่วินาทีตอนที่กำลังเกิดเรื่องสำคัญขึ้นก็ได้ค่ะ และเรื่องสำคัญที่ว่าก็ได้หมด ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงิน สุขภาพ หรือว่าความสัมพันธ์ วันนี้ณัฐขอแนะนำผู้ช่วยที่จะมาช่วยชีวิตของคุณในวินาทีที่เกิดวิกฤต ชื่อของเขาคือวิธีการหายใจแบบ สี่ เจ็ด แปด วันนี้อยู่ดีๆคุยกันเรื่องนี้ค่ะใครอยากข้ามหลักการและเหตุผลก็กระโดดไปฟังช่วงครึ่งหลังตรงภาคปฏิบัติได้เลยนะคะ ในร่างกายของคนเรามีสิ่งที่เรียกว่าระบบประสาทอัตโนมัติ ทำหน้าที่เหมือนเป็นแผงควบคุมวงจรร่างกายค่ะ เวลาที่เราเครียดตื่นเต้นหรือว่าตื่นกลัว เราจะอยู่ภายใต้การควบคุมของประสาทซิมพาเทติก ระบบประสาทอัตโนมัติก็จะส่งสัญญาณเปิดสัญญาณไฟฉุกเฉินสั่งไปทั่วทั้งร่างกายให้เตรียมพร้อมสำหรับการสู้รบหัวใจเราก็จะเต้นแรงเต้นเร็ว เลือดก็จะถูกสูบฉีดไปเลี้ยงกล้ามเนื้อ เตรียมพร้อมสำหรับการสู้สุดใจหรือว่าปกป้องตัวเองสุดฤทธิ์นะคะ เวลาที่เราอยู่ภายใต้ประสาทซิมพาเทติกแบบนี้ เราก็จะไม่ค่อยมีสติเท่าไหร่ค่ะ เราจะลนลานตื่นเต้นแล้วก็เต็มไปด้วยความหวาดกลัว แต่ระบบประสาทอัตโนมัติไม่ได้มีแค่ฝั่งซิมพาเทติกค่ะ มันยังมีอีกฝั่งหนึ่งที่ชิลๆสบายๆชื่อของเขาคือประสาทพาราซิมพาเทติก เวลาที่ประสาทพาราซิมพาเทติกทำงานเนี่ย ก็จะเสมือนกับว่ามันบอกไปทางร่างกายของเราว่า ตัวเองใจเย็นนะคะ นั่งพักก่อนเนาะ ทุกอย่างโอเค ช้าๆ สบายๆ อ่ะ และทีนี้คุณก็คงจะสงสัยว่า แล้วการฝึกหายใจมันเกี่ยวข้องอะไรกับระบบประสาทอัตโนมัติ คำตอบก็คือการฝึกหายใจเป็นการแฮกระบบประสาทอัตโนมัติแบบฉับพลันค่ะ ตามปกติคนเราเข้าไปยุ่มย่ามเกี่ยวกับการทำงานของระบบประสาทอัตโนมัติไม่ได้หรอกค่ะ เราอาจจะสามารถเคลื่อนไหวร่างกายของเราได้ แต่เราจะไม่สามารถไปบอกตับอ่อนให้หยุดผลิตน้ำย่อย หรือในวันที่อากาศร้อนเราจะสั่งต่อมเหงื่อว่าห้ามผลิตเหงื่อนะ แบบนี้ก็คงทำไม่ได้ใช่ไหมล่ะคะ ที่ทำไม่ได้ก็เพราะว่าระบบพวกนี้อยู่ภายใต้การควบคุมของระบบประสาทอัตโนมัติค่ะ และที่มันชื่อระบบประสาทอัตโนมัติก็เป็นเพราะว่าเราไม่ได้เป็นคนสั่ง พวกมันทำงานของมันเอง ทำแบบนี้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในทุกๆวันค่ะ ส่วนที่สนุกมันอยู่ตรงนี้ค่ะ ก็คือว่าระบบหายใจอ่ะ จริงๆแล้วมันก็อยู่ภายใต้การควบคุมของระบบประสาทอัตโนมัตินั่นแหละ แต่จุดที่ทำให้การหายใจเป็นเรื่องพิเศษอ่ะ เป็นเพราะว่าเราสามารถกำหนดจังหวะการหายใจได้ค่ะ และเพราะเราสามารถเป็นคนกำหนดจังหวะการหายใจนี่แหละ ก็เลยทำให้เราเป็นคนที่สามารถสลับโหมดจากซิมพาเทติกเป็นพาราซิมพาเทติกได้เองภายในเวลาไม่กี่วินาที และเราเป็นคนสั่งเอง เราเป็นคนกำหนดเองค่ะ ตอนแรกที่เราเครียดตื่นเต้นตื่นกลัวเนี่ย ลมหายใจของเราจะสั้นแล้วก็ถี่ หัวใจของเราจะเต้นแรงแล้วก็เร็วใช่ไหมคะ แต่พอเราปรับลมหายใจของเราให้ช้า ลง หายใจได้ลึกขึ้นเนี่ย มันจะเป็นการส่งสัญญาณย้อนกลับไปที่ระบบประสาทอัตโนมัติ เหมือนเรากลับไปแก้ที่ต้นทางของแผงควบคุมวงจรทางร่างกายเนี่ย เหมือนบอกมันว่า อืม ฉันชิล ระบบประสาทอัตโนมัติ พอรับรู้ข้อมูลแบบนี้ มันก็เลยส่งสัญญาณบอกไปทางร่างกายว่า อืม สถานการณ์ปกติ ทุกอย่างโอเค ฉันโอเค ทุกอย่างเรียบร้อยดี ถ้าเราวัดคลื่นสมองจากตอนแรกที่เราเครียดตื่นเต้นตื่นกลัว คลื่นสมองของเราจะเป็นคลื่นเบต้าค่ะ แต่ว่าถ้าตอนนี้เราวัดค่าใหม่ คลื่นสมองของเราก็จะเปลี่ยนไปแล้ว กลายเป็นคลื่นอัลฟา เห็นไหมคะว่าแค่เราปรับจังหวะการหายใจเนี่ย เราก็สามารถแฮกระบบประสาทอัตโนมัติได้แล้วค่ะ ครั้งหน้าถ้าคุณเครียดตื่นเต้นตื่นกลัวแล้วก็อย่าลืมปรับจังหวะลมหายใจของคุณลง พาตัวเองให้มาอยู่ภายใต้ประสาทพาราซิมพาเทติก แล้วคุณจะใจเย็นลง พอเราใจเย็นลง เราก็จะมีสติที่แจ่มใสมากขึ้น ในช่วงเวลาวิกฤตแบบนั้นที่คุณจะต้องตัดสินใจครั้งสำคัญ หรือลงมือทำเรื่องสำคัญสำคัญ การมีสติที่แจ่มใสขึ้น ไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการมากที่สุดณเวลาแบบนั้นหรอกล่ะคะ และแล้วก็มาถึงเวลาทำความรู้จักกับพระเอกของเราในวันนี้นะคะ วิธีการหายใจแบบ สี่ เจ็ด แปด ค่ะ จริงๆแล้ววิธีการหายใจมีหลายเทคนิคมากๆเลยนะคะ แต่ว่าวิธีหายใจแบบ สี่ เจ็ด แปด ทำง่ายค่ะ แล้วก็ช่วยลดความเครียดได้ ช่วยดึงสติให้กลับมาอยู่กับปัจจุบันได้ง่ายนะคะ ช่วยทำให้เราโฟกัสได้ดี ถ้าเกิดเราฝึกหายใจวิธีนี้ก่อนนอนก็ช่วยให้หลับสบายขึ้นด้วย ช่วยปรับสภาพอารมณ์ของเราให้สมดุลแล้วก็มั่นคงขึ้นด้วยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปฝึกหายใจแบบ สี่ เจ็ด แปด พร้อมๆกันเลยค่ะ สี่ เจ็ด แปด ก็คือเราจะหายใจเข้า สี่ จังหวะ กลั้นหายใจ เจ็ด จังหวะ หายใจออกทางปาก แปด จังหวะค่ะ ตอนหายใจออกทางปากให้ปล่อยเสียงลมออกมาด้วยนะคะ เวลาทำ ทำช้าๆ สบายๆค่ะ เรามายืดกล้ามเนื้อหน้ากันก่อนค่ะ ขยับกราม ขยับแก้ม ขยับขากรรไกร หน้าไม่เกร็งนะคะ ละลายความตึงเครียดบนหน้าออกไปให้หมดก่อนค่ะ ละลายความเครียดลงไป ละลายความเครียดออกไป Make sure ว่าคุณไม่ได้ขับรถอยู่หรือว่าออกกำลังกายตอนดูคลิปนี้นะคะ ถ้าจะทำตามขอให้อยู่ในท่านั่งหรือท่านอนค่ะ ถ้าคุณทำเป็นแล้วตอนทำจริงจะหลับตาเวลาทำก็ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นรอบซ้อมเรามาลืมตาทำไปพร้อมๆกันก่อนค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ หายใจเข้าทางจมูก กลั้นหายใจสบายๆ อ่อนโยนกับร่างกายตัวเองนะคะ หายใจออกทางปาก ปล่อยเสียงลมออกมา ปล่อยความเครียดออกมา เก่งมากค่ะ ทำแบบนี้คือจบหนึ่งรอบนะคะ เวลาทำให้ทำแบบนี้ทั้งหมด สี่ รอบค่ะ เดี๋ยวเรามาลองทำซ้ำพร้อมๆกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ หายใจเข้าทางจมูก กลั้นหายใจ อ่อนโยนกับร่างกาย หายใจออกทางปาก ปล่อยเสียงลมออกมา เวลาที่เราหายใจออกทางปาก แล้วก็ส่งเสียงลมฮู้ออกมาด้วยเนี่ยนะคะ มันจะเป็นการเกร็งกล้ามเนื้อแกนกลางให้ไปกระตุ้นกระบังลมให้ทำหน้าที่ขับลมเก่าที่มันค้างอยู่ในปอดให้ออกมาให้หมด เป็นการไล่อากาศเก่า ไล่คาร์บอนไดออกไซด์ให้ออกมาให้มากกว่าที่ปกติการหายใจออกตามปกติจะทำได้ค่ะ ก็จะทำให้เราหายใจได้ลึกขึ้น พอเราหายใจได้ลึกขึ้นแล้วมันก็จะทำให้เรารู้สึกสบายขึ้นมากขึ้นด้วยค่ะ แต่ว่าถ้าใครหายใจออกทางปากไม่ถนัดจริงๆ แล้วก็หายใจออกทางจมูกก็ได้นะคะ เวลาเลือกวิธีการดูแลตัวเอง ให้เลือกวิธีการที่เหมาะสมกับร่างกายของเรามากที่สุดค่ะ หายใจออกทางปากไม่ได้ก็หายใจออกทางจมูกได้เหมือนกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ วิธีการฝึกหายใจไม่ได้ยากเลยใช่ไหมคะ วันนี้คุณก็ได้เครื่องมือในการดูแลตัวเอง เก็บกลับบ้านเพิ่มไปอีกหนึ่งวิธีนะคะ นั่นก็คือวิธีหายใจแบบ สี่ เจ็ด แปด นั่นเอง ไม่ยากเลย แล้วก็แค่ไม่กี่วินาทีก็เห็นผลนะคะ แต่ว่าถ้าอยากเห็นผลลัพธ์ที่ดีที่สุด นัดแนะนำว่าให้ฝึกบ่อยๆค่ะ ยิ่งเราฝึกบ่อยมากเท่าไหร่เนี่ย มันก็จะเป็นการ install วิธีการหายใจแบบนี้เข้ามาเก็บไว้ในร่างกายของเราเองนะคะ ครั้งหน้าเวลาที่เกิดวิกฤตเนี่ย ร่างกายของเราจะเกิดการจดจำได้ แล้วเราจะดึงตัวเองกลับสู่ลมหายใจได้ไวขึ้นค่ะ เราจะจำได้ว่าเราจะต้องปรับโหมดของเราให้กลับสู่โหมดพาราซิมพาเทติก พอเราสามารถพาตัวเองเข้าสู่โหมดพาราซิมพาเทติกได้ เราก็จะใจเย็นขึ้น พอใจเย็นขึ้น เราก็จะสามารถสงบเย็นท่ามกลางพายุร้ายได้ เวลาที่เราสงบเย็นท่ามกลางพายุได้แบบนั้น เราจะมีสติที่แจ่มใส เอาไว้จัดการสิ่งต่างๆได้เป็นอย่างดีค่ะ ลองฝึกหายใจแบบวิธี สี่ เจ็ด แปด ให้ครบ สี่ รอบ แล้วเขียนมาเล่าให้ฟังตรงช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ นัดจะรออ่านอยู่ค่ะว่าคุณรู้สึกต่างกันยังไงบ้าง ก่อนทำและหลังทำค่ะ ขอบคุณที่ใช้เวลาอยู่ด้วยกัน ขอบคุณที่ติดตามรับชมอยู่ดีๆ Live Well อย่าลืมว่าคนสร้างสรรค์ใช้ชีวิตสร้างสรรค์ ดูแลตัวเองทุกท่าน สวัสดีค่ะ